สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนหาเงินเข้า True Money Wallet นะครับผมจากการรับซองอังเปา True Money Wallet นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับผมก็แนะนำนะครับดูคลิปนี้จนจบเลยนะครับเพราะว่าผมก็จะสอนแบบละเอียดเลยนั่นเองนะครับผมว่าต้องทำยังไงนะครับ นี่นะครับทุกคนเพียงแค่เรานะครับผมทำการกรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราตรงนี้นะครับจำนวน สิบ ตัวนะครับผมเสร็จแล้วก็กดรับซองเลยนะครับเราก็จะได้รับเป็น True Money Wallet มาแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันก่อนเลยนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมทุกคนนะครับผมก็ต้องมีแอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะมีแล้วนั่นเองนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับเพราะว่าส่วนมากคนไทยนะครับผมก็ใช้กันเองนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับผมที่ Play Store เลยนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมกดเปิดไปเลยนะครับแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นรูปคนนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเสร็จแล้วก็มากดแว่นขยายตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับกดไปเลยนะ เสร็จแล้วนะครับผมก็มาพิมพ์นะครับผมค้นหา ไอ ดี ตามนี้นะครับ แอท ห้าห้าสี่ นี่นะครับผม I C M Y แล้วก็ Z นี่นะครับพิมพ์ตามนี้นะครับทุกคนต้องพิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับผมไม่งั้นก็จะไม่ค้นหาขึ้นเองนะครับหรือว่าค้นหาผิดนะครับก็จะ stop ไว้นะครับผมหรือว่าเขียนไว้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็กดแว่นขยายตรงนี้ไปเลยนะครับผมนี่นะครับ หลังจากนะครับผมที่เรากดแว่นขยายเสร็จแล้วนะครับก็จะเห็นนี่นะครับผมเป็นแชทของ True Money Wallet นั่นเองนะครับทุกคนกดแชทไปได้เลยนะครับผมเพื่อนเพื่อนแล้วก็กดแชทแบบนี้ไปได้เลยนะครับหลังจากนะครับผมที่เราเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะมีข้อความขึ้นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ขึ้นนะครับผมสามารถมาพิมพ์สวัสดีได้นะครับผมหรือว่าพิมพ์อะไรไปก็ได้นะครับ นี่นะครับทุกคนพิมพ์ไปได้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมข้อความมันก็จะขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกันก่อนได้นะครับสวัสดีนะครับผมขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับกิจกรรม Wallet นะครับรายนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมสุ่มนะครับซอง Wallet ฟรีของช่องบวร เอ็กซ์ ทู แล้วก็ BNX2 นะครับทุกคนต้องดูคลิปที่สอนให้จบเพราะในคลิปจะบอกทุกอย่างไว้หมดแล้วห้ามกอคลิปเด็ดขาดใครกอคลิปก็ถือว่าพลาดเองแล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก อี พี อ่านให้จบทุกคนจะได้เข้าใจนะครับก็นะครับทุกคนผมก็คือดูคลิปนี้จนจบนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาสอนนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับหลายๆคนนะครับผมที่เคยทำก็อาจจะรู้แล้วนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็จะไม่รู้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีนะครับผมกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มทาง Facebook นะครับของ True Money Wallet ต่างๆใครที่สนใจนะครับผมอยากเข้าร่วมกลุ่มก็สามารถนะครับผมเข้ากลุ่มตรงนี้ไปได้นะครับก็คือนะครับทุกคนเดี๋ยวผมนะครับผมก็จะเป็นคนบอก keyword นะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับมาพิมพ์ที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับถ้าพิมพ์ไปแล้วนะครับผมพิมพ์ถูกพิมพ์ครบทุกตัวตามที่ผมได้บอกไปนะครับหลังจากที่เรากดส่งไปนะครับก็จะมีข้อความตอบกลับอัตโนมัติมานะครับผมเป็นซองอังเปา True Money นั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับผมให้เห็นตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่นะครับดูคลิปจบแล้ว keyword คืออะไรนะครับ ถ้าพิมพ์ผิดนะครับผมข้อความจะขึ้นซ้ำๆเดิมๆนะครับ แล้ว keyword จะเปลี่ยนใหม่ทุก อี พี ทุกคนต้องติดตามด้วยนะครับ ก็คือนะครับผมตามที่ผมบอกไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาพิมพ์ข้อความนะครับผมที่ช่องพิมพ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องพิมพ์ให้ถูกให้ครบทุกตัวนะครับ ผิดนะครับผมมันจะไม่มีลิงก์ซองเปล่านั่นเองนะ
ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้วนะครับผมเวลาที่ผมมาบอก keyword ใน อี พี นี้นะครับทุกคนนี่นะครับ B N X Y O U ตัว Y นะครับผม Y O U T U B E เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ อี พี นี้นะครับก็มีตัวเลขต่อท้ายด้วยนะครับผมเลขหนึ่งถึงเลขเก้านะครับทุกคนอย่าลืมนะครับผมไปทายเอาว่าคืออะไรนะครับ เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้ใส่ตัวเลขตัวสุดท้ายไปแล้ว ทุกคนอย่าลืมใส่นะครับ แล้วต้องพิมพ์ให้ครบแล้วก็ให้ถูกทุกตัวด้วยนะครับ ถ้านะครับผมถูกทุกตัวตามที่ผมกำหนดไว้นะครับผมนี่นะครับ มันก็จะมีนะครับผมลิงก์สีฟ้าตรงนี้ส่งกลับมานะครับ สามารถกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับผมใครที่สนใจนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับทุกคนมีซองที่สองตามที่ข้อความขึ้นบอกไว้ สามารถรายละเอียดนะครับผมอ่านได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมขอแค่คนละหนึ่งไลค์เท่านั้นนะครับผมจะได้นะครับมีคลิปดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆเองนะครับ
แล้วสำหรับใครนะครับผมที่ไม่ทันเลยนะครับผมก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมแนะนำให้เข้ามาที่แอป True Money Wallet นะครับผมแล้วก็จะเห็นตัวการ์ตูนสีฟ้าตรงนี้นะครับผมที่ถือร่มอยู่นะครับกดเข้าไปเลยนะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับผมเขาก็จะมีกิจกรรมนะครับผมเป็นเล็กๆน้อยๆให้เราเล่นนะครับไม่ว่านะครับผมจะเป็นเกมต่างๆนะครับหรือว่าเช็คอินสะสมรายวันนะครับผมนี่นะครับทุกคนผมก็แนะนำนะครับผมเป็นอันนี้นะครับเช็คอินทุกวันนะครับผมรับบัตรกำนัลต่างๆ หรือว่าจะเป็น wallet ตรงนี้นั่นเองนะครับสามารถกดเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อรับสิทธิ์นั่นเองนะครับมีหลายวันมากมายนะครับแต่ละวันนะครับผมของรางวัลก็จะแตกต่างกันไปประมาณนี้นะครับก็นะครับทุกคนสำหรับใครนะครับผมที่สนใจก็สามารถเข้ามาศึกษากันได้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมว่า keyword จะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมนะครับผมติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ